สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำเคล็ดลับเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด การสร้างอย่างจงใจเพื่อนำสิ่งที่เรียกว่าความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขหลั่งไหลเข้ามา วันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราทุกคนปรารถนาความสุข การมีดี การมีเงิน การกินดีอยู่ดี มีคนรักรายล้อม มีความสุข มีชีวิตที่ perfect มีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ต้องการ หลายคนปรารถนาแบบนั้น แน่นอนค่ะว่าเราคู่ควรกับทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ถ้าเราสามารถปรับอารมณ์ตัวเรา ปรับการกระทำตัวเรา ลงมือทำให้สอดคล้องกับคลื่นพลังงาน แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย คลื่นแห่งความสุขเหล่านั้น แน่นอนว่าเราสามารถเดินทางไปถึงไต่ระดับขั้นนั้นได้ โดยการที่เราจะต้องเรียนรู้ระดับพลังงาน ระดับคลื่นพลังงาน การลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้คือพลังงาน และวิธีการสร้างอย่างจงใจให้เราคู่ควรกับการหลั่งไหล ซึ่งความมั่งคั่งความสุข วันนี้เคล็ดลับที่เตือนจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆก็คือว่า คุณจะต้องสร้างทั้งความสุขที่อยู่กับปัจจุบัน หลายคนบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของฉันที่เป็นอยู่ตอนนี้คือฉันไม่มีเงินเลย ฉันรู้สึกเป็นทุกข์กับเหตุการณ์กับผู้คนกับเรื่องราวต่างๆ ที่มาทำให้ฉันเศร้าใจ เสียใจ กังวลใจ สิ่งที่เตือนอยากแนะนำและแบ่งปันเพื่อนๆก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆให้เหตุการณ์ ให้สถานการณ์ ให้คนอื่น ให้ความจริงอยู่ตรงหน้าที่คุณไม่ต้องการนั้น เข้ามามีบทบาทโดยทำให้คุณนั้นรู้สึกและคุณกลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เหยื่อของสถานการณ์คือการที่คุณมีอารมณ์ลบๆ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกกระทำ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรม รู้สึกว่าตัวเองกำลังแย่ที่โทษสถานการณ์โทษผู้อื่น โดยที่เตือนอยากแบ่งปันเพื่อนๆว่า คุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษสถานการณ์ ยอมรับและตระหนักรู้ก่อนในขั้นแรก จากนั้นการสร้างอย่างจงใจที่จะนำพาตัวเองไปสู่คลื่นแห่งความมั่งคั่ง คือทัศนคติในการสร้าง ทัศนคติในการสร้างที่สูงสุดคือการที่คุณจะต้องรู้สึกมีความสุขสำนึกรู้คุณกตัญญู เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทันที เคล็ดลับของมัน มันจะมีความสุข แต่ถ้าคุณยังไม่รู้สึกดีพอ รู้สึกไม่ซาบซึ้ง ไม่รู้สึกรักตัวเอง ไม่รู้สึกว่าไม่พอ ยังอยากมี ยังอยากได้ คำว่าอยากกับคำว่าปรารถนาและเชื่อต่างกัน เป็นเส้นบางๆ คำว่าอยากโดยมีผสมความโลภ ความอิจฉา ความรู้สึกไม่ดีพออยู่ข้างใน นั่นเท่ากับความขาดแคลน เตือนใช้มาเองกับเรื่องกฎแรงดึงดูด และเตือนก็เชื่อว่าทุกครั้งที่เตือนอยากอะไรมากๆ โดยมีที่มีกิเลสเข้าไป มันจะทำให้สิ่งนั้นไม่ปรากฏขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เตือนปรารถนาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ปรารถนาอยากให้สิ่งนั้นได้ดี ยินดีอนุโมทนาบุญกับผู้คนที่เขามั่งคั่งร่ำรวย สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณนั้นอยู่ในคลื่นสภาวะแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย การที่พระพุทธศาสนาเคยได้บอกไว้ เคยได้สอนไว้ว่าให้เราอนุโมทนาบุญกับคนที่ร่วมทำบุญ กับคนที่ได้ดี กับคนที่มีความสุข นั่นเท่ากับว่าคุณไปสัมผัสคลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตั้งคำถามกับตัวเอง สงสัยในความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวเองและผู้อื่น เมื่อนั้นเท่ากับว่าคุณกำลังแคนเซิล และการมองเห็นสิ่งที่คุณมีอยู่ด้วยความรัก ด้วยความซาบซึ้ง กตัญญู นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังจงใจสร้างความมั่งคั่งมั่งมี ความปรารถนา ความมั่นใจในการขยายตัวเอง ขยายกระถางใจให้กว้างขึ้น การเขียนทุกสิ่งที่เราต้องการออกมา เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะช่วยให้เรานั้นรู้สึกดี ระบายความรู้สึกมั่งคั่งมั่งมีออกมา เพื่อที่จักรวาลจะได้จัดสรรเรียงตัวสถานการณ์ผู้คนให้เข้ามาในชีวิตคุณ การลงมือทำเป็นการ action ที่ทำให้กฎแรงดึงดูดได้ผลเร็ว การที่คุณจินตนาการมองเห็นภาพ แล้วรู้สึก ความรู้สึกคือ key สำคัญที่สื่อสารไปกับทุกสิ่ง สื่อสารไปยังจิตใต้สำนึก เป็นภาษาของจิตใต้สำนึกที่เขาสามารถรับรู้ได้ว่าคุณต้องการอะไร วันนี้คุณต้องการเงิน จงรู้สึกดีกับเงิน จงรู้สึกดีกับคนรวย จงรู้สึกกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ กล่าวคำขอบคุณ แม้ในสายตาคุณปัจจุบันตอนนี้จะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องที่นิดเดียว เป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถที่จะกล่าวคำขอบคุณได้ แต่การขอบคุณสำนึกรู้คุณ ไม่ว่าจะเป็นรอนดาเบิร์น คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้ เขาล้วนแต่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันนี้การสร้างอย่างจงใจในการนำพาตัวเองไปสู่คลื่นแห่งความมั่งคั่งความสุข นั่นคือการขอบคุณ สัมผัสอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ว่ามันอยู่ในคลื่นพลังงานบวกลบ นี่คือขั้นตอนในการใช้ให้ตัวเองนั้นอยู่ในคลื่นแห่งพลังงาน แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะสำหรับวันนี้เต็นก็เชื่อว่าใครหลายๆคนนั้นชอบที่จะฝึกฝนในการใช้กฎแรงดึงดูด ใครที่ชอบที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม เต็นก็มี audio กับปลุกพลังที่จะทำให้คุณนั้นใช้กฎแรงดึงดูดได้มากยิ่งขึ้น พลังที่อยู่ภายในตัวเรา ซึ่งแน่นอนค่ะสำหรับเดือนมีนานี้โปรโมชั่นที่ pre-order เลย จากราคาเต็มนั้น 3,990 สำหรับใครที่พรีออเดอร์ 10 ท่านแรก 990 คุณจะได้วิธีการปลุกพลังในตัวเอง เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อทุกสิ่ง ที่ทำให้คุณนั้นไปสามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้สำหรับใครที่สนใจก็สามารถพิมพ์สนใจได้ที่เตือนปักหมุดลิงก์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เตือนขออวยพรให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขสวัสดีค่ะ